นะคะ แกงกระดูกหมูไว้ให้ช่างนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปส่งหน่อไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวก็จะไปอัปเดตบันไดบ้านก่อนนะคะ ก่อนที่จะไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ช่างมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ส่วนคุณแม่ก็ยุ่งนะคะ กับทำออเดอร์ส่งให้ FC นะคะ ก็เลยยังไม่ได้มาอัปเดตนะคะ เพิ่งมาดูนี่แหละนะคะ
นั่นแหละ ก็ว่าสิสงสัยสิว่าเอาแต่พี่กับประหยัดเลย เป็น220หนาพร้อมนะเบิ่ง
เป็นไงช่างกินกาแฟหรือยัง กินหรือยังขนมนะคะ อร่อยบอ
แซ่บแล้ว กินขนมมันก็ไม่หิวข้าวเลย แซ่บกินข้าว อิ่มไหม
คืนนี้จะได้ขึ้นนอนบ้านแน่นอนเนาะ
โอ้ยนอนแน่
นอนแน่ป่ะช่าง
นอนแน่นอน
โอ้ เมื่อคืนนี้นอนเต็นท์นะ
ม่วง
โอ้ช่างขึ้นรอ
ขึ้นลองแล้วนี่
ลองดูเนาะถ่ายคลิปได้ค่ะ
เอาขึ้นมา ส่งตรงยิงน็อตเลยเลย
โอ้อันนี้ก็
แค่ยกข้างนะ
อันนี้แผ่นอะไรคะปูตรงสี่เหลี่ยมอันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน
อ๋อจะได้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
ที่จะทำ นี่เห็นแล้วสีเล็กนี่แหละเพิ่งอันเล็กนี่แหละเพิ่งมัน เป็นตรงมัน ปูนเป็นตรงมันก็หักแล้วปูน ตรงนี้แหละนี่เดี๋ยวมาเล่นไปท้องมันแล้วก็เล่นตรงนี้แล้วก็เล่นท้อง เห็นมาทึบยิงงับยิงงับใส่
แล้วก็เทตรงข้างล่างบ่ช่าง
เทปูนที่เหลือคุณล่ะ
อ๋อ
ในกระสอบ
สองสอบปูนอยู่ที่บ้านน่ะ
เดี๋ยวเสียวมาเทกระสอบนึงเสียวไว้เห็นล่างแต่พุ่นเนี่ยจักอันนึงไว้โอ้ ยิงมาคิว
นี่ค่ะ
สินค้า
โอ้ได้เลยค่ะกำลังว่าจะรอเบนนี่แหละ
add ไลน์ตามเบอร์ที่มีที่อยู่ ถ้าอยู่ที่ศูนย์กลางก็บอกเพื่อนว่า add ไลน์เบอร์นี้เลยเดี๋ยวรอไลน์ เพื่อนจะรู้เองค่ะว่าแอดเพิ่งไปส่ง
ได้ได้ได้
โอเค
แต่ว่ากกอกเข้าไปเลย
เพื่อนบอกว่าฝากให้เมียดูคลิปให้แม่ออฟด้วย
ใครนะ
ช่าง
โอ้โห ช่างคือ FC ใช่ไหม <laughs> FC ของแม่ออฟนะคะ โครงการติดขั้นบันไดนะคะขึ้นบ้าน
ถ้ามีอะไรเพื่อนก็ทำได้หมดช่างฝีมือเร็วมากเลยทำเมื่อวาน
ทำเมื่อวานวันนี้ได้ขึ้นแน่นอน
ได้ขึ้นเสร็จวันนี้ละ
นี่นะคะสีก็ เม่อ๊อฟนะคะ โครงการ
นะคะ ช่างก็วัด อันนี้มันเป็นยังไงคะช่าง บันไดน่ะ ลูกบันไดน่ะ เขาจะเอาอะไรทำ
ปูน
โอ้ เป็นปูนเนาะ
ปูนเท
หยาบอยู่บ่นี่
หยาบ
ลื่นบ่หรือหยาบ
หยาบก็เพิ่นบ่ห้ามก็มันก็
นิดเดียวนะ
ลงก็บ่ได้แล่นลงเนาะ โอ้ย ลงเท่าแล้ว
มันนี่จับอยู่ โอ้ย นั่งลงแล้วตึ้งลงไปทีละขั้น
โอ้ย ช่างก็เนาะ
ก็
สรุปนะคะ สามขั้นกับเจ็ดใช่ไหมคะ ไม่ถึงเก้าเนาะ
โค้ง
อันนี้เราจะเทแบบมิดเลยใช่ไหมคะ เหล็กนี่
มิดเลยแหละ
โอ้
เช่นมองว่าง
รองเท้าด้วย อ๋อ
มาประมาณนี้ปูน
โอ้ พอดีสวยเลย สองกระสอบพอไหมปูนอ่ะ
กระสอบเดียว
อ๋อ กระสอบเดียว เพิ่นจะสั่งหินมาอยู่เนาะ หินกับ
ถ้าสิขึ้นมาส่งแผ่นกับเอาหิน
หินกับทรายบ่
แล้วทรายเขามีเลยดิ
เออ นั่นแหละ ไปเอาที่บ้านทราย ไม่แน่นะช่าง ไอ FC เพิ่นว่าเดี๋ยวมีงานต่อนะ ดูงานก่อน
สั่งมาเลย ไม่ใช่ปัญหา
สั่งมาเลย เพิ่นบอกว่าไม่ได้ ไม่มีปัญหา
เพราะว่าเราคนทำงานอยู่แล้ว
เออ ช่างรับเหมาอยู่แล้วเนาะ
ยางมันบ่มีสวนยาง
เร็วมากเลย วัด โอ้ หน้าใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ
27 เซน
แผ่นนะบ่ ป๊าด ใหญ่นะคะนี่ อลังการเลย เดี๋ยวรอดูนะคะ ปูนจะ ไอลูกบันไดจะมารอบบ่ายใช่ไหมคะนี่ ไม่ใช่ว่าบ่ายจนจะเลิกงานนะ จะมาส่งน่ะ
ขึ้นได้อยู่ เลิกงานแต่มันมีขั้นนะ
บ่ หัวเราะเลย <laughs> ถ้าเลิกงานแล้วจะรีบกลับช่างก็
โอ้ย ไม่ได้ แล้วอีก พักไม่อีกเยอะ
อ๋อ งานเนาะ
แต่งานกบๆๆ ได้บัดนี้ เพื่อแล้วลูกติ้งลูกพักมันสุกสุกอีก
นี่นะคะ อันนี้เป็นปูเนาะ ปูนา ปูนาปิ้งนะคะ เพิ่นสั่งปูนาไป มีปูนานะคะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ อันนี้เป็นหน่อไร่นะคะ เนี่ย 3 กิโลนะคะ อันนี้ 350 รวมส่ง แล้วก็จะมีหน่อหวาย อันนี้ที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ 1 กิโลนะ อันนี้ 400 นะคะ เพราะเพิ่นจะซื้อหน่อไม้ด้วย
1 กิโลไม่ถุงเดียวนะ สอง
สองนะ นี่นี่นี่มีอีก เออ นั่นแหละ อันนี้คืออ่อนพร้อมที่จะแกงได้เลย เราทำแค่ถนอมอาหารไปก่อนเนาะพ่อนะคะ อ่ะ ตอนนี้ออเดอร์ของเราก็เรียบร้อย แล้วก็พร้อมที่จะส่งแล้วนะคะ แอดเบนซ์เขาก็มาฝากในของแอดเบนซ์ ตื่นเช้าขึ้นมานี่เอาแต่เช้านะคะ ตั้งแต่ตีเท่าไหร่แล้วก็เพิ่งทำเสร็จ แต่ยังเหลืออีกนะหน่อไม้ เพราะว่าเราก็ส่งตามออเดอร์นะคะ เดี๋ยวกลับมาก็ค่อยทำความสะอาดแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูในหม้อ นี่นะคะ ในหม้ออันนี้คือยังไม่ก็มาแล้วนะคะ โอ้ ทำไมสวยจังเลยหน่อไม้น่ะ
โอ้ หน่อไม้ต้มก็มี หน่อไม้มากินเลย
โอ้ เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันประจำแล้วคราวนี้ โอ้โห วางตลาดแล้วนะคะนี่ ประเดิมร้าน แหกหมาน นี่ของแม่เจ้ยบ่
ของป้าคำใส ของแม่เจ้ยนี่ ในกระสอบ
โอ้ ยังไม่ได้ซ่อม
โอ้ ยายใสก็งามแท้
โอ้ย นี่นะคะ เป็นถุงถุงถุง
ประเดิม 3 อัน 100 อันใหญ่
โอ้
ใจเย็นๆ ขายของนะ
อย่าเพิ่งขายแม่ เดี๋ยวจะแหกให้
<coughs> วันนี้วันหยัง วันอาทิตย์
วันอาทิตย์แหกเลย
เดี๋ยวไปดูของแม่เจ้ยก่อน
แถมอีก
แม่เจ้ยล็อกนั้นบ่
แม่เจ้ยก็ตามนี่แหละ
โอ้ อันนี้นะ แบบนี้นะเราชอบนะ แบบพ่อนิ่มถือนี่ เขาเรียกว่าหน่อไม้ยาว
ยาวทั้งนั้นเลย
เป็นรูนี่ไปต้ม โอ้โห ชอบทุกหน่อ
ทำแบบกองๆ ได้ ไม่ได้ล้าง คือของป้าคำใสนะ ป้าคำใสนะให้เขาล้างเอา
ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้างนะ เพราะว่า
เราอยากได้มันอ่อนเนาะ ถ้ามันล้างนะมันจะแข็ง
อ้าว หน่อไม้หวานแม่เจ้ยก็มีด้วย
นี่แต่ไม่ได้เอามาเยอะ เอามาชิมนะ ต้มแล้วก็มีเด้อ
หลายบ่แบบนี้
บ่หลายปานใด
พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
เดี๋ยว
โอ้ แกก็ไปหาเถอะเนาะ นี่
โอ้ย
ป๊าด หน่อไม้มีแต่หน่องามๆ
ได้ไปเอาไปหาจนว่า น่ะ ต้มสุกแล้วก็กินเลยนะ
เออ แกบ้านเยอะ ไม่มีใครแย่ง แถวเรานี่กวนบุญแย่งกันไปกันมา
มาขายหน่อไม้เด้อวันนี้นะคะ กันเอง
แหกมา เดี๋ยวไปดูแม่คำใสซ่อมหน่อไม้ก่อน ป๊าด น้องเมย์บอกว่าจองเผื่อด้วยนะหนึ่งล็อก
ใคร
น้องเมเดย์
เหรอ
บอกให้แม่ออฟจองเผื่อด้วย หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจองเผื่อ
โอ้ย เมเดย์นะพูดเฉย
<laughs> แกแซวมาไง โอ้ หน่อไม้ขาว ถ้าแม่ไปเอาที่ไหนมาเนี่ย
โอ้ อันนี้น่ะ ของไอ้คำ ซื้อไอ้คำของค่อยได้
โอ้ เดี๋ยวค่อยก็จะไปส่งหน่อไม้แล้วก็เดี๋ยวก็รีบมา เดี๋ยววันถัดไปก็เดี๋ยวอาจจะมาอยู่เป็นเพื่อน นี่นะคะ แม่คำใสก็จะวาง เออ ใช่ วางไอ้ขายเสื้อผ้าไปด้วยนะคะ
เหมาให้ค่อยหน่อย 3 อัน 100 นะ เอาไปฝากให้เขาเลย
โอ้ เอาไปฝากให้เขาเลย
เออ ค่อยจะแถม เพราะว่าค่อยอยากแหกหมาน
โอ้ เพิ่นอยากแหกหมาน
เออ 3 อัน 100 แล้วค่อยแถมอีกอันหนึ่ง
โอ้ย อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ
ไม่ค่ะ กลับมาก่อน ลองขายไปก่อน ตั้งก่อน เดี๋ยวมันจะหมดถ้าค่อยเหมาน่ะ เออ
ไปตัดใบตองมาปู เที่ยว เที่ยว
ก็นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
แต่ว่าถ้านานๆ ไปมันก็จะเหลืองเข้า